5 ข้อดี LGBTQ ชีวิต การงาน การเงิน ข้อที่ 1 โสดแล้วไง ไม่มีภาระซีดี โสดก็คือไม่มีภาระผูกพันใช่ไหมครับ ไม่มีค่าเทอมลูกที่จะต้องจ่าย เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้หาเงินได้เท่าไหร่ ก็สามารถใช้จ่ายเงินเองได้อย่างสนุกสนาน ข้อที่ 2 มีคู่ก็รวยได้สไตล์ DINK DINK หรือว่า Dual Income No Kids กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแต่ไม่มีลูกนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยกันหาเงิน รายได้ก็จะคูณ 2 แต่ว่าภาระกลับน้อยกว่าคนอื่น ก็เลยมีกำลังทรัพย์ในการจับจ่ายมากกว่าคนอื่นครับ ข้อที่ 3 ความคิดสร้างสรรค์สวรรค์ให้มา กลุ่มนี้จะมีความคิดสร้างสรรค์เป็นพิเศษ สร้างไอเดียใหม่ๆได้ทำให้ชีวิตเนี่ยมีความปังมากกว่ากลุ่มอื่นครับ ข้อที่ 4 พ่อแม่สบายใจให้เราดูแล กลุ่มนี้จะมีเวลามากเป็นพิเศษ ใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ ไม่มีลูกที่ต้องดูแล ก็เลยมีเวลาดูแลพ่อแม่ ข้อที่ 5 เพื่อนหลากหลายสบายใจทุกเพศ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนชาย เพื่อนสาว เพื่อนไหนๆเราก็เฮฮาได้ทุกคน ขอให้ LGBTQ ทุกคนให้เงินทำงานนะครับ